เจ้าสวัสดีเจ้าวันนี้มาปากับแม่แล่แหมแล้วเนาะ วันนี้แม่แล่จะมาแปลงมาลัยแต่งงานให้ละอ่อนนะเจ้า นะเจ้าแม่แล่จะใช้แบงค์ปันเนาะ เขาจะใช้แบงค์ปันอยู่แปดใบนะเจ้า จะแบ่งผีเสื้อเนาะ นะเจ้าก็มี ดอก จีดอกกุหลาบเนาะแล้วมีดอกรักนะเจ้า นะเจ้า เจ้าเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ นี่นะเจ้า เอาแบงค์ปันมาสองใบนะเจ้า พับไปพับมานะเจ้า เจ้าแล้วก็เอาทำด้านหนึ่งนะเจ้า เจ้าเจ้าแล้วก็พับกึ่งนี่นะเจ้า อันนี้คือปีกผีเสื้อเนาะ นี่นะเจ้า อ่าและอันนี้จะเป็นหางมันนะเจ้า พับกึ่งเนาะ แล้วก็พับไปพับมานะเจ้า แล้วก็ปีนพับแหมด้านนี้นะเจ้า เจ้านี่คือส่วนหางมันเนาะ แล้วก็ภาพกึ่งนี่นะเจ้า นี่เจ้า แล้วเราจะเอานี่เจ้า ลวดกำมะหยี่เนาะตัดกึ่งนะเจ้าอันนี้ไม่ได้ตัดแล้วเนาะ นี่นะเจ้า นี่เจ้าดึง เข่งๆเลยนะเจ้า นี่เจ้า แล้วก็ขี้นะเจ้า อันนี้ก็ม้วนๆ นะเจ้า ม้วนๆอย่างนี้นะเจ้าอันนี้ไม่แลแป้งไว้แล้วเนาะนี่นะเจ้า เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวก็จะมาห้อยกันเนาะ เจ้าเรามาเริ่มห้อยกันเลยเนาะ นี่นะเจ้า จีดอกกุหลาบมาเนาะ ห้อยนะเจ้า เราก็ใส่ดอกรัก เวลาใส่สามดอกนะเจ้า นะเจ้า สามดอกเนาะ แล้วเราก็เอา เอามามัดอีกนะเจ้า อันนี้เวลาใส่สี่สี่แถวเนาะแล้วก็มามัดอีกเลยนะเจ้า มัดอีกแล้วเราก็ห้อยต่อนะเจ้า อันนี้ห้อยสองดอกเจ้า เนี่ยเจ้ามันก็อย่างเงี้ยเนาะประมาณนั้นนะเจ้า แล้วก็จะเอามาใส่นี่เลยเนาะ เอามาสอดนี่นะเจ้า นี่เจ้า นะเจ้าเดี๋ยวแม่แรกก็จะห้อยแหม ดอกรักแหม ห้าแถวนะเจ้า นี่นะเจ้า นี่แม่แรกห้อยไปแล้วเนาะเอาดอกรักใส่แหมห้าห้าดอกนะเจ้า นะเจ้า จะประมาณนี้เนาะ นะเจ้าอันนี้แม่แรกห้อยไปแล้วเนาะ เจ้าหลังจากที่เอาห้อยนี่แล้วเนาะ เราก็จะเอามาใส่นี่นะเจ้า แม่แรกก็จะมาเสียบในนี้เลยเนาะ แยกหน่อยนะเจ้าเพราะมันหนาเนาะ เจ้าอันนี้ก็มัดเรียบร้อยแล้วนะเจ้า นี่นะเจ้า มาลัยแต่งงานเนาะ ใครสนใจก็ไปทำได้นะเจ้า เจ้าสำหรับคลิปนี้แม่แล่ไปก่อนเนาะ ปะกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่แล่ด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า